พวกเรา ท่องได้ ว่าคำสอนในพระพุทธศาสนานี้ มี และมีหนึ่งตู้พระไตรปิฎกเลยเป็นหัวข้อธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน หัวข้อ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศเอาไว้ถึงสี่สิบห้าพรรษาเนี่ย มี แปดหมื่นสี่พัน ข้อนี้ เมื่อสรุป เหลือเพียงสามข้อ ว่าเป็นภาษาบาลีไว้เลยสัพพปาปัสสะอาการนัง ห้ามทำชั่ว ทั้งปวง กุศลสูปธรรมปสัมปทา ทำความดีให้ถึงพร้อม สัจสจิตตปริโยทปนัง ทำใจให้ผ่องใส เอตังพุทธานศาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายหรือทุกๆพระองค์ พระพุทธเจ้า ในอดีตมากมายมหาศาลเท่าไหร่ก็เทศเรื่องเดียวกัน สรุปแล้วท่านเทศเหมือนกันเลยทุกองค์ละ คือละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส สอนอย่างนี้เหมือนกันทุกๆพระองค์ แต่ว่า ประชาชนส่วนมากเมื่อเข้าวัดแล้ว ก็มักจะคิดเพียงว่าก็ละชั่วแล้วทำดี แค่นี้ก็พอแล้วนี่จะต้องไปทำใจให้ผ่องใสทำไม ช่วยกลับไปบอกคนที่บ้านด้วย มันจำเป็นต้องทำใจให้ผ่องใส ละชั่ว คือไม่ทำความชั่วใหม่อีกแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว ทำดี จะตักบาตรทำบุญทำทานแล้วก็ทำไป จะดูแลพ่อแม่ลูกเมียพี่น้องให้ ให้ดียังไงก็ดูกันไป นั่นทำดี แต่ว่าแค่นี้ไม่พอ เพราะ อย่างที่บอกกรรมเก่าที่ไม่เข้าท่าเคยทำไว้มันก็มีเหมือนกันแล้วจะทำไงกับมันล่ะ เวลามันตามมาอย่างเนี้ย ก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกทำใจให้ผ่องใสให้เข้าไว้ แล้วทำไงล่ะมันจะผ่องใส เมื่อกี้ก็นั่งสมาธิกันมาให้มันผ่องใสระดับหนึ่ง กลับบ้านก็ไปสวดธรรมจักรอีกสัก ระดับหนึ่ง ก่อนนอนแผ่เมตตาสวดมนต์ภาวนาอีกสักระดับหนึ่งอันนั้นแหละทำใจให้ผ่องใส มาฟังเทศอย่างนี้ก็ทำใจให้ผ่องใส เรื่องของการทำใจให้ผ่องใสมีความจำเป็นต้องทำอย่างต่อเนื่อง และจริงๆแล้วต้องทำตลอดเวลาด้วย คือบาปใหม่ไม่สร้าง บุญใหม่เร่งสร้างเอาไป แต่ส่วนมากมักจะพอใจกันเท่านี้ แต่วันนี้ไม่ได้แล้ว บาปใหม่ไม่ทำบุญใหม่ก็สร้าง แล้วก็เอาใจไปไว้ที่กลางกายของเรา ทบทวนบุญให้ใจมันใส อย่างต่อเนื่องเรื่อยไป ถ้าอย่างนี้แล้วก็โควิดควายวิดไม่กลัวมึงหรอก ก็ ช่วยกันนะ